บ่ายโมงตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับบ่ายสามโมงก็เราจะทำพิธีแจกทานนะครับ นะครับจะทำพิธีแจกทานนะครับท่านที่เคยมาก็จะรู้นะครับว่าพิธีแจกทานในวันนี้นะครับบ่ายสามนะครับเราจะแจกทานกันนะครับ ส่วนนะครับในวันเดียวกันสี่ทุ่มนะครับเราก็จะทำพิธีส่ง
เซียวใจ เอียงเซียวยอเซอโฟ อมมานีปา อมมานีปามี โอมมานีปามี
เร็วเด็ก ไปกับยายมาเร็ว
ได้หรือสามารถเข้าไปกราบพระนะครับกราบองค์จิ๋วของพุทธเจ้าที่ท่านเสด็จมาปีละครั้งพิธีนะครับ ข้ามสะพานสะดอกเคราะห์นะครับพรุ่งนี้นะครับจะมีพิธีข้ามสะพานสะดอกเคราะห์กันนะครับ ในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเราเวียนธูปแล้วก็เราจะแห่วันไหนนะครับสงขลาเรานะครับได้กำหนดขึ้นนะครับในวันจันทร์ที่สิบเก้าพิธียุเก้งนะครับขบวนนะครับก็จะเคลื่อนนะครับจากปรพิธีหน้าวัดแจ้งนะครับในเวลาแปดโมงตรงนะครับ เราจะเคลื่อนพิธีนะครับแห่พระรอบเมืองนะครับก็จะใช้เส้นทางหลักนะครับเหมือนประจำทุกครั้งนะครับปีหนึ่งนะครับมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับที่เราจะได้บำเพ็ญนะครับ นะครับในวันจันทร์ที่สิบเก้านะครับอย่าลืมนะครับบ้านเรือนท่านใดที่ตั้งอยู่ในสายถนนดังกล่าวนะครับขอนะครับความร่วมกับท่านอย่างยิ่งนะครับส่วนในค่ำคืนเดียวกันนะครับหลังจากเราแห่พระเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำพิธีนะครับป่ายชิดแชนะครับหรือไหว้ดวงดาวทั้งเจ็ดนะครับที่คุ้มครองเราตลอดทั้งปีนะครับ ส่วนนะครับในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นพิธีมหากุศลอย่างยิ่งที่ทางศาลพระแม่กวนอิมสวนหมากได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ นะครับทางศาลพระแม่กวนอิมสวนหมากนะครับได้จัดขึ้นนะครับประจำทุกปีนะมวยหรือพิธีเทกระจาดนะครับเป็นบุญมหาศาลอย่างยิ่งนะครับทางศาลพระแม่กวนอิมสวนหมากนะครับได้จัดพิธีดังกล่าวขึ้นนะครับในเวลา สิบสามนาฬิกานะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีคณะสวดมนต์นะครับสวดมนต์นะครับเพื่อแผ่นะครับแผ่เมตตาแก่ดวงวิญญาณทั้งหลายนะครับ ส่วนเวลา สิบห้านาฬิกานะครับก็จะมีพิธีแจกทานนะครับนะครับทุกคนที่เคยมาร่วมกิจกรรมนะครับในวันดังกล่าวก็จะรู้นะครับหลังจากเราทำพิธีในบ่ายโมงตรงเสร็จนะครับเวลาบ่ายสามนะครับเราก็จะแจกทานนะครับในค่ำคืนเดียวนะครับเป็นคืนที่ นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับคือพิธีส่งนะครับองค์กิวองค์วิโจ้นะครับที่เป็นประธานในการกินเจนะครับที่เราได้อัญเชิญเสด็จนะครับมาประจำที่ศาลนะครับ ในคืนเดียวกันนั้นนะครับเวลาสี่ทุ่มเราก็จะน้อมส่งองค์กิวองค์วุโจ้นะครับ ท่านก็จะตรงลงไปนะครับจะมีป้ายศาลรับนะครับ นักใจบุญทั้งหลายนะครับหรือไปลองทานกันสักมื้อนะครับไปลองชิมดูว่าในศาลอร่อยไหมนะครับแล้วก็ ในอำเภอเมืองสงขลาสะดวกนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับบางคนอาจจะถามว่าเขาทำอะไรกันเขาเดินขบวนอะไรกันนะครับที่ท่านเห็นคือขบวนเวียนธูปนะครับขบวนเวียนธูปเพื่อเป็นพุทธบูชานะครับแด่องค์ปู่พุทธโจ้นะครับแล้วก็พระโพธิสัตว์กวนอิมหรือเทพเจ้าต่างๆนะครับหรือการเสริมดวงชะตาให้แก่เรานะครับบางคนอาจจะทำติดติดขัดขัดการงานไม่ราบรื่นนะครับ บางครั้งก็อาจจะช่วยท่านได้ในการถือศีลกินเจตลอดทั้งเก้าวันนะครับท่านใดที่สะดวกนะครับลงลงไปนะครับในศาลพระแม่กวนอิมสวนหมากนะครับนะครับเลี้ยวเข้าซอยนิดนึงนะครับไปกราบไหว้องค์เทพดูนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ท่านตลอดทั้งเก้าวันนะครับ